สนับสนุนแอดสุดหล่อได้ที่นี่นะครับ
ตับของมอลลี่เมื่อถูกนำออกมาและทำการปลูกถ่ายไวรัสสำหรับการทดลองไว้ แล้วนำกลับเข้าไปในร่างกายของเธออีกครั้ง ดูเหมือนว่าเบื้องหลังการตายของแม่ฉันจะมีเงื่อนงำ ต้องมีใครสักคนเป็นคนจัดฉากอยู่เบื้องหลัง และพวกเขาต้องใช้เงินจำนวนมากเพื่อปกปิดความผิด ขอบคุณที่บอกเรื่องราวมากมายให้ฉันในวันนี้ รักษาตัวเองดีๆ และถ้าคุณต้องการอะไรก็บอกฉันได้เสมอ ส่วนที่เหลือเนี่ย ฉันจะจัดการเอง คุณนายคะ จากการที่พวกเราตามสืบ เจียงหนานผู้อำนวยการคนเก่าที่ไล่คุณอยู่วู่ออกเมื่อหลายปีก่อนได้หายตัวไปไม่นานหลังจากที่คุณมอลลี่เสียชีวิต ริมชายหาด ครอบครัวของเขาบอกว่าเจียงหนานไปร่วมงานทางศาสนาที่ต่างประเทศคนเดียวก่อนที่เขาจะหายตัวไป ซึ่งดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับสมาคมเจเนซิส ฉันเคยได้เห็นข้อมูลนี้มาบ้างจากวิทยาลัยเกรดมังกร สมาคมเจเนซิสเป็นองค์กรทางศาสนาที่สนับสนุนระบบโลกใหม่ โดยเน้นไปที่หลักคำสอนและพิธีกรรม มีข่าวว่าสมาคมเจเนซิสชอบพัฒนาความสัมพันธ์ในวงการแฟชั่นและอุตสาหกรรมบันเทิง โดยใช้การทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอารมณ์ เพื่อสร้างมิตรภาพกับบุคคลที่มีอิทธิพล และด้วยเหตุนี้ พวกเขาสามารถควบคุมด้านการเงิน การเมือง การทหาร และวงการบันเทิงของอำนาจใหญ่ๆต่างๆในโลกได้ ยังมีเคสเกี่ยวกับการทดลองเชื้อไวรัสที่เกี่ยวข้องกับสมาคมเจเนซิสอีกด้วย จะเป็นไปได้ไหมที่พวกเขาจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของแม่ของฉัน เป็นไปได้มากค่ะ กิจกรรมของสมาคมเจเนซิสเป็นความลับมาก มันยากมากที่จะค้นหาว่าพวกเขาแทรกซึมเข้ามาในประเทศฮวาตาช่องไหน เพื่อเข้าร่วมกับองค์กรเจเนซิส จะต้องสร้างชื่อให้ตัวเองในวงการแฟชั่นและบันเทิง เพื่อดึงดูดความสนใจของพวกนักบวช เฮ้ย เธอจะเก็บเรื่องเกี่ยวกับแม่ของฉัน เป็นความลับจากหลินตู้ได้หรือเปล่า คุณนาย คุณรู้ว่าฉันรายงานทุกอย่างให้คุณหลินตู้ทราบหรอคะ ฉันรู้ แต่ฉันรู้ว่าเธอช่วยฉันได้มาก ฉันเลยไม่ได้สนใจเรื่องนั้น แต่เรื่องแม่ของฉันน่ะ มันซับซ้อนมากเกินไป ฉันไม่อยากให้หลินตู้และตระกูลหลินมาเดือดร้อนด้วย ฉันไม่อยากให้หลินตู้ต้องขัดแย้งกับกลุ่มอิทธิพลเพื่อฉันอีก ฉันเดาว่าเขาคงเคยปฏิเสธคำเชิญจากองค์กรเจเนซิสมาแล้ว เขาสูญเสียพ่อตั้งแต่เด็ก และเขานำตระกูลหลินมาสูงได้ถึงขนาดนี้ เขาคงต้องผ่านเรื่องเจ็บปวดมามากมาย ฉันไม่อยากปล่อยให้เขาและตระกูลหลินมาเสี่ยงได้ ฉันจะรับผิดชอบเรื่องของฉันด้วยตัวของฉันเอง เกล็ดมังกรย่อมมีวิธีของตัวเอง แต่ไม่ต้องกังวลนะ ฉันไม่ได้จะปิดบังมันตลอดไปแล้ว เมื่อสิ่งต่างๆเริ่มคลี่คลาย ฉันจะสารภาพความจริงกับหลินตู้ คุณนาย คุณต้องการเพียงทวงความยุติธรรมให้คุณมอลลี่ หรือคุณยังต้องการเปิดเผยความเน่าเฟะของทั้งวงการ ฉันเป็นคนของเกล็ดมังกร ถึงฉันจะไม่ได้อยู่ในกองกำลังทางกฎหมาย แต่ฉันไม่เคยลืมแสงไฟแห่งความยุติธรรม ฉันบอกได้เพียงแค่จะมีความหวังที่ดีที่สุด และเตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่เลวร้ายที่สุด และจะพยายามสุดความสามารถ คุณนาย ฉันเข้าใจแล้วค่ะ แต่ได้โปรดอนุญาตให้ฉันได้ส่งช่วยเหลือคุณต่อไป เส้นทางนี้มันอันตรายมาก ขอบใจมาก แม่คะ เห็นได้ไหมคะ ลูกได้เจอกับคนน่ารักมากมายเลยล่ะค่ะ โปรดให้ความแข็งแกร่งแก่หนู เพื่อให้หนูทวงความยุติธรรมให้กับแม่ด้วยนะคะ ความสำคัญสูงสุดลำดับถัดไปคือการทำให้งานแฟชั่นและบันเทิงของฉัน เตะตาสมาคมเจเนซิส หลักฐานการลอกเลียนแบบของเมเรโต้นั้นแน่นหนามาก ยังเป็นการเปิดเผยเรื่องการฆาตกรรมเมื่อสามปีที่แล้วด้วย เจ้าวันตงกับเซียนเย่จะเข้าฟังคำตัดสินใจในเดือนหน้า ราคาหุ้นเมเรเต้ร่วง พร้อมกับการขาดทุนมูลค่าตลาดกว่าหมื่นล้าน ยากที่พวกเขาจะฟื้นตัวกลับมาได้ หลังจากที่ล้างมลทินให้ตัวเองแล้ว จุยเซียนเอ้อยังดำรงตำแหน่งผู้กำกับแฟชั่นของบิน แต่เขาจะแถลงข่าวว่าเขาจะเริ่มผันตัวเองไปทำงานเบื้องหลัง เขาตกลงกับบัวอี้ที่จะร่วมกันสร้างแบรนด์ใหม่ที่ชื่อว่าซีโร่ และการทำงานก็เป็นไปตามลำดับ สตูดิโอซีโร่ สวัสดีครับ นี่คือสตูดิโอซีโร่หรือเปล่า ขออภัยค่ะท่าน แต่เรายังไม่เปิดบริการในขณะนี้ กรุณาเดินชมสิ่งต่างๆในบริเวณนี้ก่อนนะคะ อืม สวัสดี เสื้อผ้าผู้ชายไม่แต่งหน้า เอ่อ คุณคือพี่สาวเซียน อ้าวไม่สิ พี่จุ้ยเซียนใช่ไหมะ เจ้าแกไม่แต่งหน้าเอง มันไม่ง่ายแค่นั้นนะสิ พอคุณเปลี่ยนรูปลักษณ์แล้ว เหมือนเป็นคนอื่นเลย แต่คุณจุ้ย คุณรู้อะไรไหม คุณใส่ชุดผู้ชายแล้วดูหล่อมาก ฉันก็เป็นผู้ชายตลอดเวลา และฉันก็หล่อเสมอ บ้าเอ้ย ทำไมเธอยึดติดรูปลักษณ์ทางเพศเดียวกับฉันขนาดนั้น วันนี้ฉันตั้งใจแต่งแบบนี้มาเป็นพิเศษเลยนะ ความอ่อนไหวของวัยรุ่นยากที่จะแสดงออก ว่าแต่ทำไมคุณตัดสินใจกลับมาใส่เสื้อผ้าชายล่ะคะ ก็นี่มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่เหรอ และอีกอย่างอย่าเรียกฉันว่าพี่สาวเซียนหรือเซียนเซียนอีกนะ ชื่อจริงของฉันคือเซ่าจินอัน โอเค พี่เศร้ายินดีที่ได้พบกันอีกครั้ง ตั้งแต่นี้ไป เราจะเริ่มธุรกิจด้วยกันเหมือนเป็นพี่น้องต่างพ่อต่างแม่ โอเค เฮ้ยฉันไปรับโจกับเลียนเลียนมาแล้วนะ พวกเราไปกินข้าวด้วยกันมา ที่รักกลับมาแล้วเหรอคะ เมยอี้แต่งงานแล้วนะเรายังคิดอะไรอยู่เนี่ย เราทำเรื่องผิดประเพณีไม่ได้นะ ปวดใจ ด้วยเซนเออร์มีบางอย่างผิดปกติไป แต่เป็นของฉันเว้ย เออ รู้สึกผิดบวกร้อยเลยตู เฮ้เฮ้ ฉันรู้ว่าพี่เศร้าสวย แต่คุณจะเอาแต่จ้องเขาไม่ได้นะคะ ผู้หญิงคนนี้จึงมีลำดับความคิดแปลกประหลาดให้ กลับบ้าน ฮะ แต่ฉันต้องออกแบบโลโก้กับพี่เศร้าอีกนะ แค่โลโก้มันจะยากอะไรขนาดนั้น อืม มันยากนะ ฉันถนัดในการวาดโครงกระดูกเส้นเลือด โมเดลฐาน แต่ไม่ถนัดในการออกแบบแฟชั่นนี่นา มันไม่ได้เป็นความท้าทายทางวิชาชีพอะไรแล้ว แค่เพียงเธอต้องแสดงให้เห็นถึงความคิดของเธอผ่านการออกแบบโลโก้เท่านั้น แต่จะแสดงออกมายังไงนั้น เธอยังคิดไม่ออกใช่ไหม เธอแค่รู้สึกเท่านั้นใช่ไหมล่ะ ใช่ แต่การออกแบบนี้จะเหมือนทั่วๆไปไม่ได้ ต้องเป็นเอกลักษณ์และต้องเฉิดฉาย แค่วาดวาดบ่อยๆ เธอก็จะเข้าใจความรู้สึก เอาปากกาให้ฉันหน่อย อ๋อ สื่ออีซื่อบื้อเกินไป ฉันหวังจะให้สองคนนี้ทำงานด้วยกันไม่ได้ สงครามเริ่มขึ้น เพื่อหลีกเลี่ยงความกังวลในระยะยาว วันนี้ต้องทำให้จุ้ยเซียนเออร์ได้รับรู้ถึงความพ่ายแพ้ได้สมบูรณ์